ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Mark เอ็ม ซี นะผมวันนี้เราก็จะมารีวิวนี่ครับไมโครโฟนนะผมติดกล้อง DSLR นะครับนี่ครับ อันนี้ราคาราคาประหยัดนะครับผมราคาถูกห้าร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ที่รุ่นนี้ครับ Neewer Winder นะครับ เอ็กซ์ ห้าร้อยนะผมนี่ครับผมติดหัวกล้องนี่ครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูข้างในกัน นี่อันนี้ก็จะมีฟอง อันนี้ก็เป็นกันลมนะผม นะครับก็จะมีเนี่ยห่อมา นี่หมาเหมือนหมาป่านะผมอันนี้ก็จะมีกันชื้นนะทุกคนกันชื้นก็จะมีนี่สติกเกอร์มาให้ก็เป็นพวกใบนะคู่มือนี่พวกใบนะครับสติกเกอร์ นะครับผมอันนี้จะเป็นคู่มือเหมือนกัน นะครับ
คู่มือการใช้นะครับ
คู่มือการใช้นี่นะทุกคน อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนี่ยเราก็จะมาดูตัวนี้ต่อไปเลย แล้วจะมีสายนะผม สามจุดห้า นะผมอันนี้ก็เสียบกับกล้องนะผมพวก D E DSLR นะครับเราก็จะมีพวกสายนี่ อันนี้ก็เสียบกับมือถือนะผม แล้วจะมีตัวนี้ ยึดกับกล้องหัวกล้องนะผมนี่ มาให้ ก็จะมีแค่นี้นี่นะทุกคนอันนี้ก็พระเอกของเราก็นี่ตัวนี้เลย ไม้นะครับผมเนี่ยเราแกะออกมาเลย นี่นะครับนี่นะทุกคนดูดูไม้ นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทดสอบฟังเสียงกันนะทุกคนก็เอาไม้นี้นะนี่สายเสียบตูดไม้นะกล้อง DSLR นี่นะครับ นี่นะทุกคนอันนี้เราก็ได้ใส่ไม้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นกล้อง DSLR นะผมอันนี้ผมใช้ สองร้อย ดี นะครับ Canon สองร้อย ดี นี่อันนี้จะมีไม้นะผมนี่แล้วก็ใส่เข้าไปนี่ อันนี้เราก็ใส่แล้วนะครับ กันเสียงลมเรียบร้อยนะผม นี่เดี๋ยวเราก็จะมาฟังเสียงกับกล้องตัวนี้ครับกับไม้นี่ครับ Winder นะครับ เอ็กซ์ ห้าร้อย เราก็จะมาฟังกันเลยก็จะตัดไปในกล้อง DSLR นะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นกล้องจากไมค์นะครับนี่ครับน้ำนับเวอร์นะครับผมนับเวอร์ Winder นะครับ เอ็กซ์ ห้าร้อยนะครับผมนี่ไมค์จากเสียงกล้องเลยครับ test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับผมนี่ครับเสียงเป็นไงครับ นี่ครับผมเสียงก็เป็นไงก็ฟังกันได้นะครับอันนี้ไมค์แล้วก็ราคาหลักห้าร้อยนะครับผม อันนี้หลักประหยัดนะครับผมก็เสียงจะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะตัดไปเสียงแบบไมค์จากกล้องสดๆเลยครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็ไมค์จากกล้องสดๆเลยอันนี้ก็ไม่ได้ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับอันนี้ไมค์จากกล้อง Canon นะครับ
A few moments later.
สองร้อยดี เลยนะครับเสียงต่างกันมากไหมครับก็ลองฟังดูครับ test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับผม นี่นะครับ นี้เราก็ จะมาเนี่ยครับ นี่นะครับผมอันนี้เราก็ได้ฟังสอง กล้องนะครับผมนี่ก็เป็นไมค์สดกับไมค์กล้องนะครับผม อันนี้ก็เนี่ยว่าแตกต่างกันตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับช่อง Mark เอ็ม ซี นะครับผม ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ